TPI Biosan ดับกลิ่นปลอดภัยลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง สั่งซื้อได้ทาง 092 281 2919 085 660 8565 เว็บไซต์ tpipolin.com Line @tpipl Lazada Shopee Supermarket และร้าน Modern Trade ชั้นนำ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมค่ะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆนะคะวันนี้รายการของเราค่ะจะได้ตามติดกันกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาค่ะหลังจากที่สถานการณ์นั้นเดินมาครบวันนี้2เดือนพอดีนะคะเราจะได้ตามกันว่าสถานการณ์นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะช่วงระยะเวลานี้เนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้ฟังข่าวนะคะอยู่บ่อยครั้งค่ะว่าการประทะรอบ2นั้นน่าจะมีแนวโน้มนะคะที่เกิดขึ้นในอีกไม่ช้าไม่นานนี้แล้วแถมนะคะทางผู้บัญชาการทหารเรือเองก็ออกมาระบุเหมือนกับว่าสถานการณ์เนี่ยมันยืดเยื้อยาวนานข้ามปีแน่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้มาประเมินสถานการณ์ไทยกัมพูชากันนะคะกับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ค่ะพลเอกรังสีนะคะกิติญาณทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบุรดมสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะมองสถานการณ์วันนี้ว่ายังไงบ้างคะไทยกัมพูชาเนี่ยโอ้โหมันเดินมาเนี่ย2 เดือนแล้วนะคะ
ครับก็คือผมมองว่าในศึกยกแรกเนี่ยกัมพูชาก็เสียหายเยอะ
อืม ค่ะ
นะเสียทั้งชีวิตทหาร
อืม
เสียทั้งเงินงบประมาณที่มารบกับเรานะโดยที่เขาไม่ได้อะไรเลยเพราะจริงๆที่ผมเคยกล่าวนะว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือน้ำมันกับก๊าซในอ่าวไทย
อืม ค่ะ เออ อืม อืมอืม
นะแต่ครั้นี้
คือจุดเริ่มต้นสงครามเลย
คือจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์เขา
อืมอืม
ที่เขา มาปะทะกับเรา
ค่ะ
แต่ว่าพอสงครามศึกยกแรกผ่านไปเนี่ยก็ ทางกัมพูชาก็ถือว่าล้มเหลว
อืม
เพราะว่าไม่ได้อะไรไม่พอเสียหายเยอะ
อืม
นะครับคราวนี้ ณเวลานี้เนี่ยปัญหาที่มันลุมเล้าประเทศกัมพูชาเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
แล้วการที่ฮุนเซนเนี่ยต้องการทรัพยากร
อืม
ในอ่าวไทยเนี่ย
อืม
ก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะเพราะถ้าเท่าที่ผมเคยเรียนให้ท่านผู้ชมทราบมาหลายครั้งแล้วนะว่ากัมพูชาเนี่ยขาดดุลเดินบัญชีสะพัดเนี่ย2
อืม
ปีติด
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งอ่ะเราขาดดุลเดินบัญชีสะพัดแค่ปีเดียวนะ
ค่ะ เออ
เรายังเสร็จเลย
ค่ะ
นี่ประเทศเล็กๆอย่างเขาเนี่ยขาด2 ปี
อืม
นะครับแล้วที่ตามมาที่ผมบอกอ่ะเงินทุนสำรองระหว่างประเทศกำลังจะหมด
อืม อืม
นะก็คือไอ้หน้าตักที่ถือเงินสกุลตราต่างประเทศเพื่อสำหรับจะสั่งของเข้ามาแล้วต้องมีเงินจ่าย
ค่ะ เออ
นะก็กำลังจะหมดนะในเดือนตุลา
อืม ค่ะ
นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เขาไปหักหลังจีนเนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม อืม
ทางจีนเขาไม่เข้าซึ่งจริงๆแล้วปีนี้
อืม
จะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวระหว่างจีนกับกัมพูชานะ
อืมแต่
แต่ว่าพอ ทางกัมพูชาไปหักหลังจีนไปเซ็นสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิก
เออเออ ค่ะ
นะครับกับสหรัฐจีนเขาก็เลยตัดเลยเรื่องนี้คือ
เออ อืม
ไอ้ปีการท่องเที่ยวก็ยกเลิกไป
แสดงว่าตอนนี้คือกัมพูชานี่กำลังเผชิญปัญหาหนัก
ใช่ครับเพราะว่าพอนักท่องเที่ยวไม่เข้าเนี่ยภาคบริการเขาพังหมด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารผับบาร์คาราโอเกะ
อืมอืม อืมอืม
ซึ่งโดยเฉพาะ แรงงานของกัมพูชาเนี่ยอยู่ในภาคบริการเยอะมาก
ค่ะ อืม
นะคราวนี้หลังจากนั้นไม่พอค่าเงินเรียวตอนนี้ตกลงไปประมาณ
อืม
14% ถือว่าเยอะ
อืมอืม
แล้วคนกัมพูชาตอนนี้ไม่ถือเงินเรียว
ค่ะ
ไปถือเงินคือบาทหยวนดอลลาร์
เออเออ
นะครับ ก็แสดงว่าเสถียรภาพค่าเงินของเขาเนี่ยก็จะกำลังจะเป็นขยะ
อืม อืมอืม
นะครับอีกทั้งหนี้สินเขาที่เขากู้จีนมานะครับ
อืม อืม
ประมาณ 160,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับภายใต้ GDP เขา1 ล้านล้าน
เออ
แล้วมาเจอ เขามาก่อกวนยั่วยุเราจน
เออ
ผู้บัญชาการเหล่าทัพประชุมแล้วว่าให้ปิดด่าน
อืม
ถาวรนี่ยิ่ง
อืม
ปิดกระเป๋าเงินปิดเส้นเลือดของฮุนเซนเลย
ค่ะอ่ะแล้วการโพสต์ล่าสุดนะคะของทางฮุนเซนเนี่ยที่ออกมาระบุเอาไว้บอกว่าไม่ต้องปิดหรอกต่อให้ปิดไปเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ต้องเปิดเนี่ยต่อให้ปิดไปเป็นร้อยปีเนี่ยเขาก็ไม่สนท่าทีของฮุนเซนเนี่ยกำลังจะบอกอะไรคะ
ครับ ก็ผมว่าฮุนเซนเนี่ยสติเริ่มเลอะเลือนแล้วก็ มีพฤติกรรม
เออ
นะครับ3 ข้อ
อืม
1เนี่ย โกหกชาวโลก
อ่า
เพราะว่าสหรัฐเองนะเขาก็รู้ว่าฮุนเซนกำลังมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
เราเองก็รู้ว่าเขามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
นะเขาโกหกชาวโลก
อืม
2เนี่ยเขาโกหกประชาชนเขาเอง
ค่ะ
เพราะประชาชนเขาก็รู้ว่าวันนี้ที่ภาคแรงงานที่กลับจากเมืองไทยไปเนี่ย
อืม
ก็โอดควรกับนายจ้างเราที่เมืองไทยนะว่าไม่มีงานทำตกงานแล้วก็อยากจะกลับเมืองไทยแต่ก็กลับไม่ได้เพราะเราปิดด่านตอนนี้เพราะเราก็มีข่าวว่าโดน
ค่ะ เออ อืมอืมอืม
เราจับที่ด่านเยอะแยะนะครับ
อืมค่ะ
แต่ที่สำคัญคือ ฮุนเซนเนี่ยมันโกหกตัวเอง
อืม
ที่มันโพสต์ออกมาเนี่ยที่ผมบอกถึงบอกว่าสติเลอะเลือนเนี่ย
ค่ะ เออ
เพราะตัวเขาเองเขาเป็นผู้บริหารเขารู้
อืม
และถ้าจับโป๊ะฮุนเซนได้นะ
อืม
ในคลิปที่เขาแบล็กเมลอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม
เขาพูดถึงการว่าเปิดด่าน3 ครั้ง
อืม
ไปเปิดฟังดูใหม่ได้เลย
แสดงว่าการเปิดด่านนี่เป็นหัวใจสำคัญที่เขาต้องการที่สุดเวลานี้
ก็ตอนแรกกะเอาเค้กชิ้นใหญ่ไงฮะคือน้ำมันที่อ่าวไทย
อืม ค่ะ
คราวนี้พอฝันสลาย
เออ
แล้วมาเจอปิดด่าน
เออ
เงินไม่มีแต่ว่า เงินของประเทศเขมรเนี่ย GDP เขา1
ค่ะ
ล้านล้านเนี่ย
อืม
เขาได้มาจากอบายมุข6 แสนล้านคุณบุรดม
อืม อืม
เพราะนั้นถ้าเราปิดด่านเนี่ยไม่มีนักพนันเข้าไป
ค่ะ
นะไอ้บ่อนสายตะกูบ่อนท่าเส้นที่สร้างเสร็จก็ยังเสร็จเลยตอนนี้เจ๊งเพราะไม่มีใครเข้าไป
เออ อืม คือหมัดน็อกเลยใช่ไหมคะเนี่ย
มัดน็อกเลยฮะจุดตายของฮุนเซน
เออ เออเออ
เพราะว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยนอกจากภาคบริการเขาแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้พวกอุตสาหกรรมที่เข้าไปลงทุนเนี่ยมันไม่ลงทุนโดยกัมพูชามันลงทุนโดยจีนญี่ปุ่นซึ่งเขาใช้ประเทศกัมพูชาเป็นฐานเพื่อใช้สิทธิ์ในการส่งออกเท่านั้นเอง
อืม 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 ค่ะ เออ
กัมพูชาได้แค่ค่าแรงกับภาษี นี่คือรายได้ของฮุนเซนจริงๆนะเพราะนั้นวันนี้
อืม อืม
ภาคบริการเจ๊งเพราะไม่มีนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ด่านถูกปิดสแกมเมอร์กับเว็บไซต์ออนไลน์ทำงานไม่ได้
เออเออ
นะโดนตัดเน็ตตัดไฟจากฝั่งเรา
เออมันอะไรจะเกิดขึ้นในกัมพูชา
ก็ผมมองแล้วนะครับ เศรษฐกิจกัมพูชาจะจบแบบศรีลังกา
เออคือยังไงคะ
นะ ก็คือศรีลังกาที่เขาพังเนี่ยก็เพราะว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเขาหมด
อืม อืม
แล้วเขาก็มีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจถดถอย
อืม
นะ เนื่องจากรายได้น้อยกว่ารายจ่ายเอาง่ายๆ
อืมอืม
ก็เกิดการอะไรครับเข้าแถวเติมน้ำมัน
ค่ะ
ต้องปิดไฟฟ้ากลางวัน16 ชั่วโมงเปิด8 ชั่วโมง
เออ อืม
นะ แล้วสุดท้ายแล้ว นายกอะไรก็ต้องหนีออกนอกประเทศอยู่ไม่ได้เพราะ
อืม
คนศรีลังกาเข้าไปบุกทำเนียบถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่า ผมมองแล้วเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเศรษฐกิจจะจบแบบศรีลังกา
อืม
แต่ไอตัวรัฐบาลฮุนเซนเนี่ยจะจบแบบรัฐบาลเนปาล
อืม
ก็คือโดนเผาสภาเผาบ้าน
อืมอืม
นะไอ้รัฐมนตรีต้อง ขึ้นฮอหนีอ่ะ
มันจะเกิดได้ยังไงเนี่ยว่าคนกัมพูชาเองเนี่ยเหมือนอยู่ในเงื้อมมือของคุณเซน
ผมมองแบบนี้นะ
ค่ะ
วันนี้ที่ฮุนเซนเนี่ยมันเรียกแรงงานเรากลับไปเนี่ยหลายแสนคนเนี่ย
เออ ค่ะ
แล้ววันนี้แรงงานยังอยู่ตรงนู้นเนี่ย
อืมงานก็ไม่มีทำ
ถ้าเราปิดด่านเนี่ยเราใจแข็งอ่ะไม่ต้อง
อืม
ให้เข้ามาด้วยแรงงานเนี่ย
ค่ะค่ะ
ผมเชื่อไอ้พวกแรงงานพวกนี้มันจะขึ้นมา uprising
อืม
เพราะอะไรฮะคนพวกนี้เคยมาใช้ชีวิตสุขสบายในประเทศเรา
อืม ค่ะ
น้ำไฟสว่างนะ
พร้อมอืม
ทุกอย่างเดินห้างนะฮะมีกินมีใช้ข้าวปลาอาหารราคาถูกคุณคิดดูถ้าเศรษฐกิจกัมพูชาเป็นนี้เงินเฟ้อ
อืมอืม อืม อืม
มันจะสูงมากเพราะอะไรเพราะเราปิดด่านเนี่ยมันต้องไปเอาสินค้าจากที่อื่น
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งมันต้องแพงแน่
คือวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยถามหาแน่ๆกัมพูชา
ถูกมันจะเกิดเงินเฟ้ออย่างรุนแรงครับแล้วมันก็จะเกิดการขาดแคลนทั้งพลังงานทั้งยาทั้ง
อืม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  อืม อืม
ของใช้ทุกอย่าง
แล้วมันก็จะไปกดดันให้
ขอลงแป๊บนึงครับค้างครับ
อ้าว
ขอลงแป๊บนึงครับ
โอเคครับ